สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆพบกับครูจุค่ะ ครูจุเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนกวดวิชาอาจารย์ณัฐวุฒิหรือที่รู้จักกันในนามของครูณัฐ Gifted Math ค่ะ วันนี้ครูจุจะมาแนะนำ October Course ค่ะ ว่าตุลานี้นักเรียนค่ะจะได้เจอกับครูจุในคอร์สไหนบ้างสำหรับ October Course นี้นะคะ เราจะมาเจอกันในเล่ม Sci Primary Pro 3 ค่ะ นักเรียนสำหรับ Pro 3 นะคะ เหมาะสำหรับน้องๆประถมปลายทุกคนเลยค่ะ นักเรียนนะคะสามารถเริ่มเรียนได้ตั้งแต่ป .4 ป .5 เลยสำหรับเล่มนี้ค่ะ เราจะเรียนกันในเนื้อหาการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก มาเรียนรู้ว่าเปลือกโลกมีการเคลื่อนที่อย่างไร เข้าใจเรื่องดิน เข้าใจเรื่องน้ำค่ะ เข้าใจเรื่องหิน ที่สำคัญเราจะได้เรียนเรื่องของระบบสุริยะ ได้เรียนเรื่องของการเกิดปรากฏการณ์ของโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลข้างขึ้นข้างแรมและที่สำคัญค่ะนักเรียน เราได้เรียนเทคโนโลยีอวกาศกันด้วยค่ะ จะได้รู้กันค่ะว่าตอนนี้เทคโนโลยีไปถึงไหนแล้ว และท้ายที่สุดค่ะสำหรับท้ายคอร์สนักเรียนสามารถที่จะประเมินตัวเองได้จากแบบทดสอบที่คุณครูได้จัดทำให้ นักเรียนจะได้รู้ค่ะว่าประสิทธิภาพการเรียนจากคอร์สนี้เป็นอย่างไร เพื่อให้นักเรียนนำไปใช้ในการปรับปรุงและทบทวนเนื้อหาในจุดนี้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ แล้วเจอกันนะคะ